PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการรับมือกับข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆนะคะ แบบที่มีมิติเยอะๆนะคะ ลองนึกภาพเหมือนเรามีข้อมูลเยอะแยะไปหมด เราจะเอ่อดึงเอาเฉพาะส่วนสำคัญ หรือว่าแยกสิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างในออกมาได้ยังไง วันนี้เราอ้างอิงเนื้อหาจากโมดูลที่ ห้า เทคนิคการลดมิติและการแยกองค์ประกอบค่ะ จะพาไปรู้จัก สอง เครื่องมือสำคัญเลยก็คือ พี ซี เอ กับ ไอ ซี เอ
ครับผมเป็นเรื่องท้าทายมากครับยุคนี้ คือข้อมูลมันเยอะจริง ๆ แล้วก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเอ่อปัญหาที่เขาเรียกคำสาปของมิติเนี่ยไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ พอมีตัวแปรเยอะ ๆ หรือฟีเจอร์เยอะ ๆ การวิเคราะห์มันก็ยากขึ้น โมเดลก็อาจจะแบบเรียนรู้ผิดๆถูกๆ หรือ overfit ได้ง่ายๆ เลย พี ซี เอ กับ ไอ ซี เอ นี่แหละครับเลยเป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเราจัดการเรื่องนี้ได้
งั้นเราเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ พี ซี เอ หรือ Principal Component Analysis เอิ่มตัวนี้เหมือนพยายามจะย่อข้อมูลเยอะๆ ให้มันน้อยลงใช่ไหมคะ โดยที่ยังพยายามเก็บใจความสำคัญ หรือที่เรียกว่าความแปรปรวน variance ไว้ให้มากที่สุด
น่าจะเป็นทิศทางที่สำคัญ มันก็จะสร้างแกนหรือมุมมองใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า principal components หรือ พี ซี ครับ แกนแรกหรือ พี ซี หนึ่ง ก็ชี้ไปทางที่ variance สูงสุดเลย ส่วนแกนถัดๆไป พี ซี สอง พี ซี สาม ก็จะเอ่อตั้งฉากกับแกนก่อนหน้า แล้วก็จับ variance ที่เหลือรองๆลงมาครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ตั้งฉากกันไปเรื่อยๆ แล้วมันมีวิธีหาแกนพวกนี้ได้ยังไงคะว่า แกนไหนดีที่สุด เก็บข้อมูลได้เยอะสุด
ครับ มันก็จะมีวิธีทางคณิตศาสตร์ของมันอยู่ครับเอ่อใช้เรื่องเกี่ยวกับ eigenvectors กับ eigenvalues นะครับ จาก matrix ความแปรปรวนร่วม covariance matrix ตัว eigenvector จะบอกทิศทางของ พี ซี ส่วน eigenvalue จะบอกว่า พี ซี นั้นๆ อธิบาย variance ได้มากแค่ไหน ทำให้เราเลือกได้ครับว่าจะเก็บไว้กี่แกนดี ให้มันรวมๆกันแล้วอธิบายข้อมูลส่วนใหญ่ได้ เช่นเอ่อเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปครับ
งั้นการใช้งานหลักๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องลดขนาดข้อมูลใช่ไหมคะ ให้มันจัดการง่ายขึ้น ประมวลผลเร็วขึ้น ลด overfitting ด้วย อย่างในโมดูลก็มีตัวอย่างลดฟีเจอร์ข้อมูลลูกค้าจากเป็นร้อย เหลือแค่เอ่อไม่กี่สิบ แต่ยังทำงานได้ดี กับอีกอย่างคือเอาไปพอตให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้น ลดเหลือสัก สองถึงสาม มิติ แล้วดูว่ามีกลุ่มก้อนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ใช่เลยครับ สองอย่างนั้นเลย ช่วยให้เราเห็นภาพรวม หรืออาจจะเจอคลัสเตอร์ที่ตอนแรกมองไม่เห็นในข้อมูลเยอะๆได้ แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับ คือบางที variance สูงสุดที่ พี ซี เอ จับได้เนี่ย อาจจะไม่ใช่ความหมายที่สำคัญที่สุดสำหรับงานเราก็ได้ ถ้าเกิด variance นั้นมันมาจาก noise หรืออะไรที่ไม่เกี่ยวจริง ๆ ก็อาจจะทำให้เราตีความผิดไปได้เหมือนกัน และก็ตัว พี ซี ที่ได้มาเนี่ย มันเป็นการรวมกันของ features เดิม บางทีก็อธิบายยากเหมือนกันครับว่า จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยเป็นข้อจำกัดที่ต้องรู้ไว้ แล้วก็เรื่องที่ต้องทำ scaling ข้อมูลก่อนใช้ด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้พอเห็นภาพ พี ซี เอ ที่เน้นลดมิติโดยดู variance แล้ว ถ้าเป้าหมายเราเปลี่ยนไปล่ะคะ ไม่ใช่แค่ย่อข้อมูล แต่ต้องการแยกแยะต้นตอจริง ๆ ของสัญญาณที่มันปนๆกันมา เหมือนแบบพยายามแยกเสียงคนพูดแต่ละคนในห้องประชุมที่มีเสียงอื่นแทรกเข้ามาเยอะๆ อันเนี้ยคือต้องไปที่ Independent Component Analysis หรือ ไอ ซี เอ ใช่ไหมคะ
ตรงประเด็นเลยครับ ไอ ซี เอ นี่เป้าหมายต่างกันชัดเจนเลยครับ มันพยายามจะแยกสัญญาณต้นทาง หรือ source signals ออกจากกัน โดยมีสมมติฐานสำคัญว่า สัญญาณต้นทางพวกนั้นต้องเป็นอิสระต่อกันทางสถิติครับ และก็มักจะไม่ใช่การกระจายตัวแบบปกติ หรือ non-Gaussian คำว่าอิสระเนี่ย มันเข้มกว่าแค่ไม่สัมพันธ์กันที่ พี ซี เอ หาเจอเยอะเลยนะครับ เหมือนกับว่า ไอ ซี เอ พยายามจะบอกเลยว่า สัญญาณนี้มาจากแหล่ง A สัญญาณนั้นมาจากแหล่ง B ที่ไม่เกี่ยวกันเลยจริง ๆ
โห อิสระเลย แล้ววิธีที่ ไอ ซี เอ ใช้หาสัญญาณต้นทางนี้ มันคงไม่ใช่การดู variance เหมือน พี ซี เอ แล้วสิคะ มันใช้หลักการอะไรแทนเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ได้ดู variance เป็นหลักแล้ว มันใช้หลักการที่เรียกว่า blind source separation หรือ บี เอส เอส ครับ คือพยายามแกะสัญญาณที่ผสมกันอยู่ออกมา โดยอาศัยการวัดทางสถิติที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อหาความเป็นอิสระครับ เช่น อาจจะดูว่าการกระจายตัวของสัญญาณมันแหลมแค่ไหนหรือเบ้แค่ไหน อย่างค่า kurtosis หรือ negentropy อะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งมันมักจะบอกความเป็นอิสระได้ดีกว่าแค่ดู variance
ฟังดูซับซ้อน แต่น่าสนใจมากค่ะ เหมือนนักสืบแกะรอยหาต้นตอเลย การใช้งานก็น่าจะเฉพาะทางกว่า พี ซี เอ หรือเปล่าคะ
ก็มีทั้งงานเฉพาะทางและงานทั่วไปครับ อย่างในโมดูลก็ยกตัวอย่างมาเยอะเลย นอกจากปัญหาแยกเสียงคนพูดหรือ cocktail party นะครับ ก็ยังมีเรื่องการแยก noise ในภาพ หรือที่ใช้เยอะๆก็ในทางการแพทย์ครับ แยกสัญญาณสมองพวก อี อี จี หรือ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ที่มักจะปนกันมา หรือแม้แต่ในทางการเงินที่พยายามแยกปัจจัยขับเคลื่อนตลาดที่เป็นอิสระต่อกัน จริง ๆ หรือในงานชีวสารสนเทศ พวกวิเคราะห์ข้อมูลยีนอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้มักจะมีลักษณะ non-Gaussian ที่เข้าทาง ไอ ซี เอ พอดี
อืม ข้อดีคือมันเก่งเรื่องแยกองค์ประกอบอิสระจริง ๆ แต่ข้อจำกัดก็คงมีเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างเช่น เราอาจจะต้องรู้จำนวนสัญญาณต้นทางคร่าวๆ หรือข้อมูลที่เราสังเกตได้ต้องมีมากพอ
ถูกต้องครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยลำดับหรือสเกลของสัญญาณที่แยกออกมา มันอาจจะไม่แน่นอนนะครับ ต้องไปจัดการต่อ แล้วก็ที่สำคัญคือมันต้องอยู่บนสมมุติฐานเรื่องความเป็นอิสระกับ non-Gaussian ด้วย ถ้าข้อมูลเราไม่ใช่แบบนั้น ไอ ซี เอ ก็อาจจะทำงานได้ไม่ดีครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เป็นข้อควรพิจารณาที่สำคัญมาก ๆ เลย
ครับ การเลือกระหว่าง พี ซี เอ กับ ไอ ซี เอ เนี่ย ก็เลยขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราเป็นหลักเลยครับ ว่าอยากจะสรุปย่อข้อมูลโดยเน้นรักษา variance พี ซี เอ หรือต้องการแยกส่วนหาต้นตอที่มันอิสระจากกันจริง ๆ ไอ ซี เอ
ค่ะ สรุปวันนี้เราก็ได้รู้จักเครื่องมือมองข้อมูล สอง แบบที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ ทั้ง พี ซี เอ ที่ช่วยลดความซับซ้อนโดยโฟกัสที่ variance กับ ไอ ซี เอ ที่ช่วยแกะรอยหาส่วนประกอบอิสระที่ซ่อนอยู่ ทั้งคู่ก็เป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ในการทำความเข้าใจข้อมูลที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันนี้นะคะ
ใช่ครับ และการเข้าใจความแตกต่าง ข้อดีข้อจำกัดของแต่ละตัวนี้แหละครับ เป็นกุญแจสำคัญเลย ในการเลือกใช้ให้ถูกกับงาน แล้วก็ถูกกับธรรมชาติของข้อมูลที่เรามีครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ในเมื่อ พี ซี เอ ก็เก่งเรื่องลดมิติ ไอ ซี เอ ก็เก่งเรื่องแยกส่วนอิสระ ถ้าเราลองเอามาใช้ร่วมกันล่ะคะ แบบว่าใช้ พี ซี เอ ลดความซับซ้อนของข้อมูลลงก่อน แล้วค่อยส่งต่อให้ ไอ ซี เอ มาวิเคราะห์หาองค์ประกอบอิสระในข้อมูลที่มิติน้อยลงแล้ว แบบนี้มันอาจจะช่วยให้เราเจออะไรที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกในข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆได้หรือเปล่า ก็ฝากให้ลองไปคิดต่อกันดูนะคะ